เศรษฐกิจนอกกราฟ เศรษฐกิจเข้า
สวัสดีค่ะ วันนี้สำหรับเศรษฐกิจนอกกราฟของในวันนี้นะคะ ก็พบกับนิ้งณัฐนิชาเทพพรพิทักษ์ และวันนี้ก็เรามากับพี่ณดร.พิพัฒน์ เหลืองนฤมิตชัยด้วย ก็สำหรับ topic ในวันนี้นะคะ ก็เราจะมาพูดกันถึงเรื่องวิกฤตในเศรษฐกิจลาว
ครับ
แต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่จะพูดถึงเรื่องวิกฤตเศรษฐกิจลาวเนี่ยอาจจะต้องย้อนกลับไปถึงข่าวคราวในช่วงนี้ก่อนที่ว่ามีข่าวคราวเรื่องแบงค์ใช่ไหมคะจำนวนสี่แบงค์ปิดตัวในลาว
อืม แบงก์ไทย
แบงค์ไทยด้วยใช่
อา ครับ
ซึ่งแต่จริงๆอันเนี้ยก็อาจจะเป็นการ miscommunicate นิดนึง เพราะว่าแบงก์ชาติของเราเองก็ได้ออกมาให้ข่าวแล้วว่าข่าวไอ้แบงก์ที่ปิดตัวไปเนี่ยมันเป็นแค่
อืม
strategy เป็นแค่กลยุทธ์ของแบงก์ใหญ่ของเขา
ครับ
แล้วก็จริงๆไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องวิกฤตเศรษฐกิจเท่าไหร่
อืมแต่
แต่
แต่ที่น่ากังวลกว่าคือค่าเงินของลาวใช่ไหมครับ
ค่ะ
ที่ไหลมาสักพักหนึ่งแล้ว
ใช่ ใช่ไหลมาต่อเนื่องแบบต่อเนื่องเป็นเส้นตรงยาวเลย
ใช่ไหมครับ ตอนนี้ใครไปเที่ยวลาวนี่คงรู้สึกของถูกลงไปเยอะนะครับ
ได้ข่าวว่าพี่นาก็เพิ่งไปมา เดี๋ยวน่าจะแชร์ให้เราฟังได้
ใช่ครับ ก็เมื่อก่อนเนี้ยถ้า เอ่อ รู้สึกบาทหนึ่งเนี่ยได้สัก สามร้อย กีบ ประมาณสักสองร้อยสามร้อย
อืม
กีบนะครับ ตอนผมไปเนี่ยประมาณสัก
ค่ะ
สี่ร้อย กีบ ตอนนี้เข้าใจว่า
อืม
ห้าร้อยห้าสิบ กีบต่อ หนึ่งบาทแล้ว
อืม
ก็แสดงว่าค่าเงินเนี่ย
สัดส่วนที่เร็วมาก
ไหลไหลมาเรื่อยๆ ค่าเงินบาทก็ก็แข็งค่าขึ้นมาเรื่อย
ไหลเร็วมาก ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราน่าจะได้พูดคุยกันถึงประเด็นนี้เนอะว่าอะไรเกิดอะไรขึ้นในประเทศลาว
ๆ ครับ
แล้วทำไมถึงทำให้ค่าเงินมันไหลอ่อนค่าลงได้เร็วมากขนาดนี้
อืม ครับ
ค่ะ ทีนี้อาจจะลองเกริ่นก่อนละกันเนอะว่าลาวเนี่ยพื้นเพมาเป็นยังไงบ้าง ซึ่งถ้าดูในกราฟตัวการขาดดุลบัญชีเดินสะพัดของลาวค่ะ จริงๆก็จะเห็นว่ามันก็ต่ำกว่าระดับศูนย์มาตลอดใช่ไหมคะ พี่นาอาจจะลองอธิบายเพิ่มได้ไหมคะว่าการขาดดุลบัญชีเดินสะพัดติดต่อกันต่อเนื่องเนี่ยมันน่ากังวลอะไรยังไงบ้าง
ครับ จริงๆก็ต้องบอกว่าด้วย ด้วยโครงสร้างของเศรษฐกิจลาวใช่ไหมครับ ที่อาจจะบอกว่า เอ่อ เขาเป็นเศรษฐกิจปิดใช่ไหมครับ เขาเป็น แลนด์ล็อก ไม่มีทางออกใช่ไหมครับ
แลนด์ล็อก
แล้วก็ เอ่อ position ของตัวเศรษฐกิจเขาเนี่ย เขาบอกเลยเป็นแบตเตอรี่ของ ของเอเชียใช่ไหมครับก็คือทรัพยากรที่สำคัญของเขาเนี่ยก็คือ
อืม อืม
ก็คือเขื่อนเนี่ยเขามีแม่น้ำที่สำคัญไหลผ่านแม่น้ำโขง
อืม
แล้วก็มี hydro power
อืม
แล้วก็ขายพลังงานไฟฟ้าไปในหลายๆพื้นที่ใช่ไหมครับ แล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าลาวเนี่ยลงทุนค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการสร้างเขื่อนนะครับแล้วก็ขายไฟให้กับทั้งจีน
อืม
เวียดนาม แล้วก็ไทย
อืม
นะครับ แล้วก็ถ้าหลายๆคนเห็นก็คือมีลงทุนลงรถไฟฟ้าความเร็วสูงด้วย
รถไฟฟ้าใช่
นะฮะของไทยรถไฟฟ้ายังไม่มาเลยนะ ลาวเขามีรถไฟฟ้าใช้ไปแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็เป็นทั้งการลงทุนก้อนใหญ่ แล้วก็เป็นการสร้างหนี้ก้อนใหญ่ด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับงั้นในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพอลงทุนเยอะเนี่ยนะครับ
อืม
อาการที่มันออกเนี่ยก็คืออาจจะเห็นลาวเนี่ยมีการขาดดุลบัญชีเดินสะพัดต่อเนื่องนะครับเพราะว่าจริงๆเวลาเราดูเนี่ยก็คือ
อืม
อาการของการขาดดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ยก็คือการที่เรามีการลงทุนเนี่ยเยอะกว่าเงินออมภายในประเทศนะและช่วงที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับจริงๆว่าลาวเนี่ยมีการต้องใช้คำว่าลงทุนค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็อาจจะสร้างหนี้ไปด้วย
อืม อืม อืม
นะก็ต้องกู้ต้องอะไรมานะครับงั้นช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็อาจจะเห็นการ
ค่ะ
ดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ยอยู่ในภาวะขาดดุลเป็นระยะเวลาสักระยะหนึ่งนะครับเวลาขาดดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ยปัญหามันคือว่าถ้ามันไม่มีเงินทุนเข้ามา sustain ในการขาดดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ยก็แปลว่าเงินทุนสำรองเนี่ยก็จะค่อยๆร่อยหรอไปเรื่อยๆ
เหมือนเงินไหลออกนอกประเทศไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่
ซึ่งจริงๆการลงทุนอะมันก็อาจจะไม่ได้เป็นเรื่องเลวร้ายเสมอไปเนอะเพียงแต่ว่าในกรณีของเราเนี่ยมันอาจจะเป็นปัญหามาเพราะว่ามันอาจจะลงทุนเยอะแล้วก็มีการกู้ยืม
ใช่ครับ ใช่
เงินมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับอย่างอย่างโครงการรถไฟความเร็วสูงเนี่ยต้องบอกว่าเป็นต้องบอกเป็นหนี้ก้อนใหญ่มากของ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 ลาวนะครับซึ่งทำให้ถ้าเราไปดูระดับหนี้สาธารณะของของลาวเนี่ยนะครับก็มีการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับถ้าดูในในรูปเนี่ยนะครับปี
อืมๆ อืม ค่ะ
สองพันสิบหก ก่อนการลงทุนเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าอยู่สัก สี่สิบ กว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี
อืม
นะครับเข้าใจว่าข้อมูลล่าสุดเนี่ยทั้งหนี้สาธารณะหนี้ที่รัฐบาลค้ำประกันอะไรต่างๆเนี่ยทะลุร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ของ จี ดี พี ไปแล้ว
อืม
ใช่ไหมครับงั้น
ถือว่าเร็วมากสองเท่า
ถือว่าเร็วมากใช่ครับงั้นตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นว่า
ค่ะ
โอเคลงทุนเพื่อ รายได้ระยะยาวใช่ไหมครับแล้วแล้วเราเองเนี่ยก็อาจจะมองว่าถ้าไม่ทำทั้งเขื่อนไม่ทำทั้งรถไฟความเร็วสูงเนี่ยเศรษฐกิจลาวเนี่ยก็อาจจะอยู่ลำบากเพราะว่า
อืม ค่ะ เพราะไม่รู้จะหารายได้จากที่ไหน
ใช่ไหมฮะเพราะไม่มี
อืม
ทางออกทะเลนะครับงั้นการสร้างรถไฟความเร็วสูงเนี่ยน้อยดึง
อืม
traffic ลงมาจากจีนวิ่งทะลุลงมาก็ดี
อืมๆ
นะครับแต่ว่าบังเอิญมาหยุดที่เวียงจันทน์นะครับไทยมันยังไม่ได้สร้างนะครับแล้วยังทำไม่เสร็จนะครับวันนี้ก็กลายเป็น
<laughs>
ของราคาแพง ของของลาวนะครับแล้วก็
ค่ะ
แบตเตอรี่ของเอเชียหรือว่าเขื่อนเนี่ย
อืม
ก็ก็จริงๆแล้วก็จริงๆก็เป็นการกู้หรือเป็นการลงทุนที่อาจจะไม่ได้ผิดอะไรเพราะว่า
อืม
ก็มีการสร้างรายได้เกิดขึ้นต่อเนื่องแต่ว่าพอสถานะของการกู้เข้ามาเยอะๆแล้วหนี้มันเพิ่มขึ้นพร้อมๆกันเนี่ยนะครับแล้วก็กลายเป็นสิ่งที่หลายๆคนก็คงกังวลกัน
อืม อืม ค่ะ อืมซึ่งทีนี้อ่าหนี้ก็จะเห็นว่าสัดส่วนมากอะค่ะเป็นหนี้ต่างประเทศใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ซึ่งถามว่าเราเจ้าหนี้รายใหญ่สุดของเขานี่คือใครอะคะ
ถ้าดูในรูปนี้เห็นเลยนะครับครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งเลยอืม
คือจีน ครึ่งหนึ่งคือจีนนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นหนี้เพื่อสร้างรถไฟความเร็วสูงด้วย
อืม เหมือนเป็นความร่วมมือกัน
ก็เข้าใจว่าจีนเหมือนกับตอนที่จะมาตกลงสร้างให้ไทยนะก็คือสร้างให้แล้วก็บันทึกเป็นหนี้ไปเรื่อยๆ
ใช่ไหม <chuckles>
เหมือนกิน ก๋วยเตี๋ยวแล้วเป็นเงินเชื่อนะก็คือเขามาสร้างให้เขาขนแรงงานมาให้แล้วก็บันทึกไปเป็นหนี้เขาที่ที่ต้องที่ต้องจ่าย
อา อา ค่ะซึ่งทีนี้ควาการที่ประเทศหนึ่งเนี่ยกู้หนี้ออกมาเป็นหนี้ต่างประเทศเยอะเนี่ยจริงๆมันก็มีความเสี่ยงของมันใช่ไหมคะ
ฮะ
ว่าเพราะว่าความเสี่ยงหลักๆอะคือนิ้งมองว่าการที่คนคนหนึ่งเนี่ยไปกู้เงินสกุลต่างประเทศมาเยอะๆอะความเสี่ยงหลักๆน่าจะมีสองข้อด้วยกันข้อแรกคือการเรื่องของการที่ว่าถ้าประเทศนั้นเนี่ยขาดแคลนสกุลเงินต่างประเทศนั้นมาเขาก็จะไม่มีเงินไปจ่ายคืนใช่ไหมคะซึ่งสถานการณ์ของเราอันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อ่า ก็อย่างที่บอกพอมันเป็นเรื่องของการขาดดุลบัญชีเดินสะพัดเป็นเวลานานนะแต่ว่า ถ้าไม่นับตรงฝั่งเงินทุนเนี่ยมันมีเงินไหลออกตลอดเวลาก็คือขาดดุลการค้าขาดดุลอะไรต่างๆใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ
ถ้าช่วงไหนเงินทุนไหลเข้าเนี่ยหยุดชะงักเนื่องจากว่า
อืม
เงินทุนสำรองระหว่างประเทศเนี่ยมันต้องถูกเดรนออกไป
เออ
ใช่ไหมครับแล้วก็ล่าสุดเข้าใจว่าเงินสำรองระหว่างประเทศของเราเนี่ย
ลดลงเรื่อยๆค่ะ
เหลือนำเข้าได้แค่ หนึ่งจุดแปด เดือนหรือประมาณสองเดือนของของการนำเข้าของประเทศนั่นเองใช่ไหมซึ่งโดยมาตรฐานเนี่ยส่วนใหญ่คนอยากจะเห็นสักเลขสักหกเดือนสามเดือนถึงหกเดือนใช่ไหมฮะคือสามเดือนนี้ก็แย่แล้ว
อื ม สาม หกเดือนสามถึงหกอืมค่ะ อืมๆ
นะหกเดือนนี้ก็คือถือว่าแบบอยู่ในระดับที่ค่อนข้างปลอดภัยใช่ไหมครับแต่ลาวเนี่ยแค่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 
เออ
หนึ่งจุดแปด ถึงสองเดือนใช่ไหมครับซึ่ง
ค่ะ
อาการเนี่ยจริงๆความกังวลก็คล้ายๆประเทศอื่นๆซึ่งเวลามีวิกฤตเศรษฐกิจก็คือ เวลาเงินทุนสำรองหายไปเนี่ยนะคนก็จะสงสัยแล้วเอ๊ะเรื่องนี้จะมีตังค์จ่ายหนี้ใช่ไหม
อืมๆ
หรือจะขายของให้ก็เอ๊ะจะมีตังค์มาจ่ายใช่ไหมใช่ไหมเพราะสมมุติว่าเราขายของให้ลาวเนี่ยเราก็คาดหวังว่าเขาจะมาจ่ายเราเป็นเงินทุนเงินเป็นเงินระหว่างประเทศเป็นเงินสกุลหลักใช่ไหมครับจะจ่ายมาเป็นบาทจ่ายเป็นดอลลาร์จ่ายเป็นอะไรก็ได้แต่ไม่ใช่เงินกีบ
อืม ค่ะ สกุลดอลลาร์อะไร อืม อืมค่ะ
ใช่ไหมเพราะเงินกีบเป็นเงินที่ลาวปริ้นเองใช่ไหมพอคนตั้งข้อสังเกตหรือกังวลตรงนี้มันก็ยิ่งทำให้คนขนเงินออกเร็วขึ้นไปอีก
อืม ค่ะ อืม
ใช่ไหมครับให้ค่าเงินก็ยิ่งไหลเข้าไปอีกงั้นเวลามันเป็นอย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นวิกฤตแบบความมั่นใจใช่ไหมครับแล้วเงินมันก็จะสไปรัลไปเรื่อยๆ
ค่ะ อืม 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 ค่ะ ซึ่งอันเนี้ยคือการที่ลาวเนี่ยอาจจะมีเงินไม่พอที่จะสามารถนำเข้าสินค้ามาได้ ซึ่งลาวเนี่ยก็เป็นคนที่นำเข้าพลังงานค่อนข้างเยอะด้วยใช่ไหมคะ เราเลยเห็นข่าวช่วงปีประมาณปีที่แล้วที่คนไปรอต่อคิวซื้อน้ำมันกัน
ใช่ครับก็เป็นเรื่องของส่งออกไฟฟ้าแต่นำเข้าน้ำมันใช่ไหมฮะแล้วพอ
เพราะ ค่ะ อื ม อืม
reserve ไม่พอจะซื้อเนี่ยนะครับคนก็มันก็ขาดแคลนใช่ไหมครับงั้นก็กลายเป็นการนำเข้าสินค้าจำเป็นเนี่ยก็กลายเป็นปัญหาจริงๆของเรา
อืม ค่ะ อืม อืม ซัปพลายมีจำกัดคนก็เลยต้องไปแหกต่อคิวแย่งกันซื้อเนอะ
ใช่ ครับ
ค่ะ ก็ความเสี่ยงแรกเนอะที่พี่นาอธิบายไปแล้วก็คือการขาดแคลนสกุลเงินต่างประเทศ สำหรับความเสี่ยงด้านที่สองเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องที่พี่นากล่าวถึงตั้งแต่ตอนต้นแล้วแหละว่าถ้าเงินสกุลท้องถิ่นเนี่ยอ่อนค่า
ฮะ
นั่นแปลว่าหนี้สกุลต่างประเทศเนี่ยมูลค่าที่เราจะต้องไปจ่ายคืนในสกุลของกีบเนี่ยมันอาจจะยิ่งสูงขึ้นมากใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งลาวเนี่ยสมมติบอกว่าถ้ารายได้ในประเทศเนี่ยคือการเก็บภาษีใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
แล้วเอ่อ เงิน หนี้โตแต่ว่ารายได้ที่ได้มาเป็นกีบเนี่ยนะครับมันก็จะกลายเป็นภาระหนี้เป็นในรูปของเงินกีบเนี่ยก็จะสูงขึ้นไปอีก
อืม อืม
ใช่ไหมฮะแล้วก็
อืมค่ะ
เวลาเจอค่าเงินอ่อนค่าเร็วอย่างเงี้ยนะอย่างที่บอกคือแทบจะหายไปครึ่งนึงในช่วงเวลาสักสองปีที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
แน่นอนว่าสินค้านำเข้าทุกอย่างเนี่ยแพงขึ้นหมดนะครับแล้วอย่างลาวเนี่ยเป็นประเทศ
อืม อืม
landlocked ด้วยเนี่ย
อืม
แล้วก็ นำเข้าค่อนข้างเยอะในพวกสินค้าคอน
ค่ะ
sumer เพราะว่าของเขาก็ผลิตได้แค่ พลังงานไฟฟ้าหรือสินค้าเกษตรใช่ไหมครับไม่มีพวกสินค้าอุตสาหกรรมแล้วด้วยความที่ประชากรมีค่อนข้างน้อยเนี่ยสเกลของการพัฒนาอุตสาหกรรมเนี่ยก็มีค่อนข้างจำกัดเพราะฉะนั้นสินค้าเกือบจะทุกอย่างเลยนะฮะแม้กระทั่ง
อืม <chuckles> ค่ะ
ฮอปเนี่ยเอาไปทำเบียร์ลาวเนี่ย
Hop Hop คืออะไรนะคะ Hop คืออะไรนะ?
<laughs> คือ
<chuckles>
คือแบบพวกสารตั้งต้นที่เอาไปผลิตเบียร์อย่างเงี้ยครับ
อา
ซึ่งเบียร์ลาวนี่เป็นสินค้าส่งออกหรือสินค้าหลักของลาวเลย
ค่ะ กินแทนน้ำเปล่า
อ่าใช่ไหมครับ
<chuckles>
ซึ่งอันเนี้ยมันก็ต้องนำเข้าไปหมดใช่ไหมครับงั้นกลายเป็นว่าของเกือบจะทุกชนิดเนี่ยมันก็ต้องนำเข้างั้นวันนี้ลาวเจอปัญหาอีกอันนึงคือเงินเฟ้อสูงมาก
อา อืม อืมๆ
ใช่ไหมครับซึ่งซึ่งยิ่งเราเห็นค่าเงินเนี่ยหายไปครึ่งหนึ่งในช่วงเวลาไม่กี่ปีเนี่ยเงินเฟ้อก็จะกลายเป็นประเด็นที่ที่ทำให้คนในประเทศก็จะเจอปัญหาอีกพอคนเจอสถานการณ์อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ๆค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
สมมติเราเราได้เงินเดือนเป็นกีบเนี่ยเรารู้ว่าเงินกีบจะหมดค่าไปเร็วมากสิ่งแรกที่ทำก็คือไปซื้อเงินตราต่างประเทศเลยจะ convert เป็นบาท convert เป็นดอลลาร์อะไรก็แล้วแต่ก็ยิ่งทำให้เงินค่าเงินยิ่งไหลเข้าไปอีกเงินทุนสำรองระหว่างประเทศหรือเงิน
อืม อืม รีบแลกเป็นเงินเป็นอย่างอื่นก่อนค่ะ อา
liquidity ที่มันเงิน เงินตราต่างประเทศเนี่ยก็ยิ่งร่อยหรอเข้าไปอีก
ค่ะ อา
นะมันก็จะกลายเป็น spiral ไปเรื่อยๆจนกระทั่งคนกลับมาเชื่อมั่นในในเงินสกุลนั้นจริง
อืม อืม ก็คือเป็นเรื่องวิกฤตของความเชื่อมั่น
ๆวิกฤตของความเชื่อมั่นจริงๆใช่ครับ
เนาะ ค่ะ ซึ่งทีเนี้ย อ่า ความเสี่ยง สอง อันที่เราบอกไปเนาะว่า เขาไม่มีเงินไปจ่ายต่าง เงิน อ่า หนี้ต่างประเทศด้วย แล้วบวกกับหนี้ต่างประเทศมันก็พอกพูนขึ้นด้วยเมื่อแปลงมาเป็นสกุลเงินของกีบเนาะ ก็เลยทำให้ อ่า ปัญหาของการที่ลาวเนี่ยอาจจะไม่สามารถมีเงินพอไป cover อ่า ภาระดอกเบี้ยที่เขาจะต้องจ่ายทุก ๆ ปีเนี่ย มันก็ค่อนข้างน่ากังวลใช่ไหมคะ?
ใช่ครับแล้วจริงๆเนี่ยมันเป็นความน่ากังวลทั้งทั้งทั้งสองมิติเลย
อืม
ก็คือความยั่งยืนของตัวหนี้ของรัฐบาลเอง
ความยั่งยืนของหนี้ค่ะ
ใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะว่าพอหนี้มันขึ้นไปร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พีใช่ไหมฮะแล้วก็ดอกเบี้ยก็สูง
อืม ดอกเบี้ยมันก็รันไปเรื่อยๆเนาะพอกพูนขึ้นเรื่อยๆ
ดอกเบี้ยก็รันใช่ไหมครับแล้วก็ค่าเงิน
ค่ะ
ก็อ่อนค่าใช่ไหมครับงั้นรายได้ที่รัฐได้เนี่ยซึ่งได้เป็นเงินเงินตราในในประเทศเอง
อืม อืม
ก็จะมีน้อยลงงั้นกลายเป็นภาระนี้ยิ่งโตเข้าไปอีก
เหมือนมูลค่ายิ่งห่างกันไปเรื่อย ๆ
ใช่ไหมฮะงั้นในหนี้ของรัฐก็เหนื่อยนะครับ
ค่ะ อืม
หนี้ต่างประเทศนะครับเช่นหนี้ที่กู้มาจากต่างประเทศเงินสำรองของประเทศก็มีจำกัดอย่างที่บอกเหลือเดือนกว่าเนี่ย
อืม ค่ะ
สิ่งที่คนกังวลก็คือถึง คนในประเทศหรือรัฐบาลลาวยังมีตังจ่ายอยู่วันนี้
อืม
แต่จะมีเงินตราต่างประเทศเพียงพอจะจ่ายออกมาไหม
อืม
ใช่ไหมอย่างเราเนี่ยสมมติว่าถ้าเราเนี่ยเอ่อเป็นอย่างอย่างยกยกตัวอย่างจริงเนี่ยก็คือรัฐบาลลาวออกบอน
ค่ะ
ออกบอนรูปเงินบาท
อืม
ถึงว่ารัฐบาลลาวเนี่ย จะยังมีเงินจากการเก็บภาษีอยู่ใช่ไหมครับแล้วก็มีเงินที่จะพอจ่ายอยู่
อะฮะ ค่ะ
แต่การตั้งคำถามก็คือว่าแล้วถ้าเกิดไม่มีใครไปโรหนี้ของเขาที่หมดอายุเนี่ยคือไม่เอาเงินตราต่างประเทศใส่เข้าไปใหม่เนี่ย
ค่ะ อือฮึ
เขาจะไปหาเงินตราต่างประเทศไหนมาจ่ายคืนเงินต้นที่มันครบอายุพอดีมันจะกลายเป็นว่าถึงหนี้รัฐบาลจะมีตังจ่ายอยู่แต่ก็มีเงินตราต่างประเทศไม่เพียงพอที่จะเอามาจ่าย
อืม ค่ะ ไม่พออืม
เจ้าหนี้ใช่ไหมครับงั้นก็อันนี้มันก็จะวนทั้งสองประเด็นเลยก็คือทั้งทั้งตัวหนี้สาธารณะเองแล้วก็หนี้ต่างประเทศด้วย
เออ ค่ะ ค่ะ แล้วทางจีนเขา มีมาตรการช่วยเหลือยังไงไหมคะ เพราะว่าถ้าถ้าดูจากกราฟเนี้ยก็จะเห็นว่าจริงๆเอ่ออย่างปีนี้ปี สองพันยี่สิบสาม เนอะอย่างแท่งสีน้ำเงินเนี่ยมันคือแท่งที่ลาวเขาจะต้องจ่ายคืนดอกเบี้ยภาระดอกเบี้ยในแต่ละปี ขณะที่ตัวระดับของ Reserve เองอ่ะมันถือว่าไม่ cover น้อยกว่าด้วยซ้ำ
ใช่ไหม เฉพาะ เฉพาะแค่ดอกเบี้ยภาระดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายเนี่ย
แค่ภาระดอกเบี้ยใช่ยังไม่รวม
ก็มีเยอะกว่า reserve ทั้งหมดที่มี
ใช่
<laughs> ใช่ไหมฮะ
ซึ่งน่าน่าเป็นห่วงมากนะคะอันนี้
ใช่ครับซึ่งอันนี้มันก็จะกลายเป็นความเสี่ยงในใช้คำว่า
ค่ะ
convertibility risk นะก็คือถึงมีเงินอยู่แต่
อือฮึ
convert ไม่ได้
อืมอืม
ใช่ไหมฮะซึ่งถามว่าจีนทำไงได้เพราะจีนเป็นเจ้าหนี้อันดับหนึ่งใช่ไหมครับ
รายใหญ่ ค่ะ
ในอดีตเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าสถานการณ์ในลาวเนี่ยเคยเกิด สถานการณ์ใกล้วิกฤตแบบนี้มาแล้วนะปี สองพันยี่สิบ
อืม
สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็สถานการณ์คล้ายๆกันก็คือเขาเจอภาวะโควิดก็เจอเรื่องแบบสภาพคล่องตึง
ค่ะ อือฮึ อืม
นะครับ ด้วยความการตกลงไม่รู้ทางการหรือไม่ทางการไม่รู้นะครับแต่จีนเนี่ยนะครับก็เอาเงินเข้าไปลงทุนในลาวเพิ่ม
อืม
นะครับแล้วก็แลกมากับ สิทธิในการได้รายได้จาก
อืม
สายส่งไฟฟ้าของลาว
อืม ค่ะ
นะครับเพราะว่าลาวเนี่ยผลิตไฟฟ้าขายต่างประเทศ
อืม
แต่ว่าก็ต้องมี transmission line ที่จะส่งออกไป
อืม เพื่อส่งไฟนั้นไปให้ประเทศอื่น
จีนส่งไปเวียดนามส่งมาเมืองไทยใช่ไหมครับแต่ว่าจีนเนี่ยก็เหมือนกับอ่ะเบลเอาให้ก็คือเอาเงินทุนสำรองระหว่างประเทศไปใส่ให้กับเอาเงินต่างประเทศ
ค่ะ อืม ก็คืออัดฉีดสภาพคล่อง
อาชีพสภาพคล่องเข้าไปแต่ว่าต้องมีของแลกเปลี่ยน
ให้ อา
ซึ่งซึ่งจริงๆเราดูท่านี้จริงๆจีนทำท่าคล้ายๆอย่างเงี้ยก็ในในหลายประเทศใช่ไหมครับเราได้ยินข่าวเช่นศรีลังกาใช่ไหมครับที่พอ
อ๋ออย่างเช่นศรีลังกาค่ะอืม
มีหนี้คล้ายๆกันก็คือ
อืม
เจ้าหนี้รายใหญ่เนี่ยก็คือยังเป็นจีนแล้วก็จีนก็ไปแลกโดยการยืดหนี้ให้แต่ว่าก็มี
ค่ะ อือฮึ อืม แลกมาด้วย
ท่าเรือใช่ไหมครับอันนี้ก็คล้ายๆกันก็คือบทบาทของจีนเนี่ยก็ก็จะเป็นบทบาทที่ค่อนข้างสำคัญแต่ว่าถ้าไม่ยื่นหนี้ให้เนี่ยอย่างที่เห็นในรูปเนี่ยก็คือ
ค่าเรือ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เฉพาะแค่ดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายเนี่ยนะครับหรือ debt service ที่ต้องจ่ายในปีเนี่ยก็ แทบจะกิน reserve ไปหมดเลยงั้นก็ถามว่าจะรอดยังไงก็
อืม
either ว่าต้องมีการปรับโครงสร้างหนี้
อืม
นะก็คือยืดหนี้ออกไป
ค่ะ
หรือจีนต้องเข้ามาช่วยด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งเพราะว่าจีนเป็นครึ่งหนึ่งของของหนี้ที่ที่เราต้องจ่าย
อืม เหมือนเราเป็นแบบลูกไก่ในกำมือจีน เลยเนอะเหมือนแบบว่าถ้าถ้าไม่มีแท่ง
ใช่
deferral ในตามกราฟเนี่ยก็เท่ากับว่าเราอาจจะ default หรือผิดนัดชำระหนี้
อ่าใช่ครับใช่ครับแต่จริงๆอันนี้ก็ถามว่ามันมีช่องทางเลือกไหมก็ก็ต้องบอกว่าต้องไปเจรจากับเจ้าหนี้ใช่ไหมถ้าอยู่ในภาวะปกติอย่างเงี้ยแต่ว่าคำถามก็คือเอ๊ะเราเจ้าหนี้จะมีสิทธิ์ไปยึดอะไรได้อีกไหมใช่ไหมครับวันนี้ก็ผมคิดว่าก็จะเป็นพวก
ด้วยซ้ำใช่ไหมคะ อืม
asset พวกนี้แหละใช่ไหมครับทางเลือกอีกทางหนึ่งที่จริงๆเราก็พอจะเลือกได้แต่ว่าถ้าทางจะไม่อยากเลือกก็คือไปเข้าโปรแกรมแบบ
ค่ะ
ไอ เอ็ม เอฟ
อืม
นะครับซึ่งบอกเลยว่าเฮ้ยเงินทุนฉันไม่มีไม่พอแล้วแล้วก็อยู่ในภาวะวิกฤตใช่ไหมครับแต่ว่า
อืม อืมค่ะ
ราคาที่ต้องจ่ายตามมาเนี่ยก็คือต้องไปเข้าโปรแกรมของการปรับสภาพ
ก็น่าจะสูง ค่ะ
นโยบายต่างๆนะครับซึ่ง
อืม
อาจจะคิดว่าเฮ้ยงั้นขายของ ไปก่อนแล้วไปเอา
อืม
deferral จากจีนมาก่อนหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเราดูภาพอย่างเงี้ยนะครับก็ถึงรอดปีนี้ไปได้เนี่ยปีหน้าต้องกลับมามีปัญหาอีกเหมือนกัน
อา คือเหนื่อยทุกปีเลยนะคะจริง
เนี่ยทุกปี
เหนื่อยทุกปีจริงๆ
ใช่ครับ
ค่ะ ก็อีกปัญหาหนึ่งเนอะก็ที่พี่ณบอกไปแล้วแหละว่าอัตราเงินเฟ้อในลาวก็จะสูง
ครับ
มากๆคือซึ่งก็เห็นแล้วว่ามันเคยแตะระดับสูงช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยไปถึงระดับ
ใช่
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน
ใช่เพราะสินค้าจำเป็นเกือบจะทุกอย่างนำเข้าหมดเลย
อืม
แต่เพราะนำเข้าจากไทยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นยิ่งค่าเงินเขาอ่อนไปเทียบกับไทยเนี่ยของเขาเนี่ยก็จะราคาแพงขึ้น
อืม ค่ะ ก็จะยิ่งกระทบแบบ อ่า ความสามารถในการซื้อ
ใช่
บริโภคของคนในประเทศด้วยเนอะ ค่ะ แล้วทีนี้ อ่า พี่ณมองว่าวิกฤตในลาวนี่น่าจะมีทางจบได้เร็วไหมคะ
คือเอ่อมันก็อาจจะเมื่อกี้ถ้าถ้าดูรูปเมื่อกี้มันก็คือมันไม่ใช่แค่ปีเดียวไม่ใช่ว่าปรับโครงสร้างหนี้แล้วจะจบทีเดียวใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
มันก็ต้องเอ่อกลับมาด้วยอันที่หนึ่งเนี่ยลาวจะสามารถ restore confidence นะครับสร้างความมั่นใจเอากลับคืนมาให้
อืม
เจ้าหนี้ถ้านักลงทุนเนี่ยกลับเอาเงินกลับไปใส่ในลาวได้ไหมใช่ไหมครับอย่างตอนนี้
ค่ะ อืม อืม
ลาวเนี่ยออกบอนด์เป็นไทยบาทบอนด์เนี่ย
อืม
คือลาวออกแบบออกบอนด์เป็นเงินสกุลบาท นะครับ
แล้วมาออกในตลาดบ้านเราด้วย
แล้วบอกในบ้านเรา
ค่ะ
เข้าใจว่าเมื่อเดือนที่แล้วมีมีครบกำหนดไปใช่ไหมครับแต่ว่าก็รีไฟแนนซ์แต่ว่าได้ไม่ครบ
เดือนที่แล้วใช่ ใช่
ใช่ไหมครับนั่นแสดงมันก็สะท้อนเหมือนกันว่าคนก็
เชื่อมั่นน้อยลง
ใช่ไหมฮะโดยเฉพาะมี convertibility อ่ะว่าถ้าจะได้คืนเงินบาทเนี่ยจะกลับมาหรือไม่งั้นตรงนี้ก็ต้องตั้งคำถามว่าเอ๊ะนโยบายเขาเนี่ยจะทำให้คนกลับไปเชื่อมั่นได้ตรงไหนใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แน่นอนจีนในฐานะเจ้าหนี้หลักที่สำคัญเนี่ยก็ต้องเป็นเหมือนอย่างที่บอกคือ
ค่ะ
lender of last resort หรือว่า
อืม
หรือว่า deferral of last resort ใช่ไหมเป็นคนที่
ที่พึ่ง
defer
ค่ะ
ยอดยอดยอดหนี้กลับไปเรื่อยๆแต่ว่าอย่างที่เห็นก็คือถึง defer ไปเนี่ย price ที่ต้องจ่ายเนี่ยก็คือต้องขาย asset ไปเรื่อยๆ
อืม
นะถึงจุดไหนที่จะจ่ายไม่ไหวหรือจริงๆแล้วมันต้องมาปรับโครงสร้างหนี้แล้วปรับโครงสร้างเศรษฐกิจให้มันไปได้อย่างยั่งยืนจริงๆเพราะว่า
ค่ะ อืม
ถ้าแปะไปทีละงวดทีละงวดเนี้ยดูเหมือนว่ามันจะไม่ยั่งยืนนะครับ
อืม ค่ะ คือมัน มันไม่น่ามี easy way หรือวิธีอะไรง่ายๆที่ ที่เราจะผ่าน crisis นี้ไปได้
คือคือถ้าเกิดบอกเป็นท่าของ ไอ เอ็ม เอฟ เข้าไปในลักษณะนี้
อืม
ไอ เอ็ม เอฟ จะทำไงก็แน่นอนต้องไปรัดเข็มขัดรัฐบาลก่อนเลยใช่ไหมรัฐบาลก็ต้อง
อืมค่ะ
ลดการขาดดุลหรือต้องเปลี่ยนให้มากลายเป็น
เพิ่มภาษีมากขึ้น
ใช่ไหมฮะก็ก็จะสควีซสควีซเศรษฐกิจภายในประเทศเขาค่อนข้างมากนะครับเราอาจจะเชื่อมั่นว่าเฮ้ยขอให้รอดไปอีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวรายได้จากการขายไฟฟ้าจากไทยจากอะไรมันจะกลับมาแล้วทำให้เศรษฐกิจกลับไปโตได้ใช่ไหมครับตรงนี้ก็ต้องเหมือนเบสกันนะครับว่าเอ๊ะแล้วระหว่างนี้จะจะจะรอดยังไง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ใน
อืม
ภาวะที่ความมั่นใจมันก็หายไปเรื่อยๆ
ค่ะ จริงๆอาจจะเสริมพี่นาด้วยอีกนิดนึงว่าเหมือนจริงๆช่วงหลังๆเนี่ยรัฐบาลลาวเองก็มีความพยายามที่จะรัดเข็มขัดมากขึ้น คือเขาเปลี่ยนจากแบบ
ใช่
fiscal deficit มาเป็น fiscal surplus นิดนึง แต่ว่า
ใช่
นิดนึงของเขาอะคือมันนิดนึงมากจริงๆเมื่อเทียบกับภาระดอกเบี้ยที่เขาจะต้องจ่ายทุกๆปีซึ่งก็เลยคิดว่าการรัดเข็มขัดมันต้องแบบสเกลใหญ่มากๆมันต้องหนักมากๆจริงๆถึงจะช่วยแบบ
ใช่ ใช่ครับ
คิดว่าน่าจะการปรับโครงสร้างนี้อาจจะเป็นคำตอบที่ยั่งยืนด้วย
ใช่เพราะจริงๆเขาเขาเจอทั้งสองประเด็นใช่ไหมคือคือหนี้ภาครัฐก็เหนื่อย
ทำควบคู่กันไป อืมค่ะ
แล้วหนี้ข้างนอกก็เหนื่อย
ก็เหนื่อยใช่
นะเพราะงั้นงั้นไอ้ไอ้การไอ้การรัดเข็มขัดเนี่ยดูเหมือนว่ามันเป็น classic prescription เนี่ยคือต้องต้องทำแต่ว่า
เออ ต้องทำใช่แต่ต้องมีอย่างอื่นควบคู่ไปด้วย
ใช่ครับใช่
ค่ะก็น่าจะวิกฤตนี้น่าจะไม่ได้จบง่ายๆสักเท่าไหร่
คงจะไม่จบง่ายๆก็ก็ต้องรอดูจีนนะครับว่าจีนจะเข้ามาช่วย
ค่ะ
bail ไหมแต่อย่างที่บอกคือเมื่อสองปีที่แล้วก็ bail ไปแล้วทีหนึ่งนะเราก็ยังมีปัญหาอีก
อืมอืม อ่าแล้วจีนเองตอนนี้สถานการณ์ก็อาจจะไม่ได้ดูสู้ดีมากนักด้วย
ใช่ครับแต่ข้อดีคือหนี้ในลาวเนี่ยเป็นสเกลเล็กมากเมื่อเทียบกับประเทศจีน
อ่าเศรษฐกิจของจีนเอง
นะครับ ใช่ไม่ได้
ค่ะแล้วทีนี้ถ้ามาพูดถึงผลกระทบต่อไทยบ้างอะคะว่า
ครับ
คิดว่าวิกฤตในเศรษฐกิจเราเนี่ยมันน่าจะส่งผลกระทบมาที่ประเทศไทยได้กี่กี่ช่องทางบ้าง
ครับจริงๆถ้าดูดูในแง่ของการส่งออกเนี่ยเราส่งออกไปลาวไม่เยอะใช่ไหมครับปีหนึ่งสัก
ค่ะ อืม
สี่พัน ล้านเหรียญใช่ไหม
สี่พันล้านซึ่งก็น่าจะประมาณสักแบบ หนึ่งจุดห้า
ใช่หนึ่งเปอร์เซ็นต์กว่านะครับงั้น
อะไรประมาณนี้หนึ่ง นิดๆค่ะ
อ่าโอเคเขาก็อาจจะมีปัญหางั้นในการส่งออกที่เราส่งออกไปพวกสินค้าคอน sumer พวกนู่นนี่นั่นเนี่ยก็อาจจะได้รับผลกระทบแต่ว่าก็ไม่ได้กระทบในภาวะที่จะกระทบกับไทย
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
หลายคนอาจจะกังวลเรื่องหุ้นในกลุ่มพลังงานเพราะว่า
อืม
หุ้น utility หลายแห่งเนี่ยก็ไปมีหุ้นใน โรงไฟฟ้าเป็นหุ้นในเขื่อน
อืม เหมือนไปลงทุน
ของของลาวใช่ไหมครับแต่ตรงนี้อาจจะบอกว่า
ใน ค่ะ
ส่วนใหญ่นะครับไม่น่าจะมีผลกระทบ
อื
รุนแรงเพราะข้อดีคือว่า
มค่ะ
โรงไฟฟ้าที่กลุ่ม utility ของไทยไปลงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคนซื้อเนี่ยคือ อี แกต ของไทย นะครับแล้วเขาก็เหมือน foresee ว่ามันอาจจะมีปัญหาตรงนี้เพราะถ้าเราดูเนี่ยปัญหามันคือปัญหาไม่ใช่ความสามารถในการจ่ายคืนของของเขื่อนนะครับเพราะวันนี้อี
อืม ค่ะ อืม
แกต ซื้อเนี่ย อี แกต มีตังจ่ายแน่นอนคือกฟผ.ไทยเนี่ยมีตังจ่าย
อา ค่ะ อือฮึ
เพียงแต่ว่าเราเสียวว่าถ้าเกิดเงินมันเข้าไปอยู่ในลาวแล้วมันจะ convert ออกมาได้ไหมเพราะ reserve เขามีไม่พอ
อืม อา
ใช่ไหมครับแต่แต่เข้าใจว่าโครงสร้างส่วนใหญ่ของรายได้เนี่ยนะครับในส่วนที่ส่งออกไฟฟ้ามาที่ไทยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เรา settle ในเมืองไทย นะก็แปลว่าเอ่อเอารายได้กฟผ.จ่ายเข้ามาในกอง
อืม อืม
แล้วก็กองนี้จ่ายคืนหนี้ก่อนแล้วเหลือจากหลังจากจ่ายคืนหนี้เท่าไหร่เนี่ย convert กลับไปเป็นลาว
อื
งั้นไอ้ไอ้การจ่ายคืนหนี้ส่วนใหญ่เนี่ยมันถูก
ม
settle ในเมืองไทย
อา
มันก็เลยไม่มี convertibility risk นะครับยกเว้น
อา
สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ของแต่ละโครงการที่อาจจะขายเป็นไฟฟ้าที่ขายในลาว ตรงนั้นน่ะอาจจะ
อืม
ถูก price เป็นกีบ
อา
แต่ว่าคิดว่าก็น่าจะเป็นส่วนน้อยเพราะงั้นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคือเขื่อนส่วนใหญ่ยังอยู่ได้นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่า
ค่ะ อะฮะ
คนซื้อก็คือไทยแล้วไทยซื้อในลักษณะของการการันตีด้วย
อืม การันตีหมายถึงว่า
เราซื้อ minimum ว่าแต่ละปีเนี่ยผลิตมาเท่าไหร่เราซื้อ
ค่ะ เราซื้อขั้นต่ำเท่าไรใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นจริงๆก็ไม่ได้มีความเสี่ยงมากนักนะครับอาจจะมีเล็กๆน้อยๆแต่คิดว่า
อืม
ตัวที่น่ากังวลกว่าเนี่ยหลายๆคนอาจจะกังวลเรื่องของไทยบาทบอนด์ที่ออกโดยรัฐบาลลาว
อืม เพราะว่ามันลิงก์กับความสามารถในการชำระหนี้ของรัฐบาลลาวโดยตรงเลยเนาะค่ะ
คำถามคือ ใช่ครับแล้วก็เรื่องของไม่ใช่แค่ความสามารถในการจ่ายคืนหนี้ของรัฐบาลอย่างเดียวแต่ว่าว่าเงินตราต่างประเทศจะมีเพียงพอไหมด้วยใช่ไหมครับถึงมีตังจ่ายเนี่ยอย่างที่ว่าคือ
อา ค่ะ Convert ไม่ได้ เปลี่ยนมาเป็นสกุล
เงิน ใช่ครับ
ดอลลาร์ไม่ได้ เปลี่ยนมาเป็นสกุลบาทไม่ได้
ใช่ครับ
ก็
debt service เยอะกว่า
ค่ะ
reserve ในแต่ละปีเนี่ยแสดงว่าเอ๊ะแล้วเขาจะ
ค่ะ
ration ยังไง
อืม
ใช่ไหมต้องไปจ่ายทั้ง import ด้วยนะ
อืม
แล้วยังต้องเอามาจ่าย
ซึ่ง Import ก็เป็นสิ่งสำคัญที่เขาต้องใช้จริง ๆ ในชีวิตประจำวันด้วยเนาะ น น พลังงาน น้ำมันอะไรพวกนี้ค่ะ
ใช่ครับแต่ว่าถ้ามองไปข้างหน้าเนี่ยในอนาคตอ่ะถ้าเกิดเขามีรายได้จากการขายพลังงานคือเขื่อนออนไลน์เต็มที่เนี่ยก็น่าจะไป
ค่ะ อืม
ทำให้การเกินดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ยกลับมาดีขึ้นใช่ไหมครับอันนั้นก็อาจจะเป็นทางรอดในระยะยาวของเขาแต่ว่า
ปรับดีขึ้นค่ะ ค่ะ
ระหว่างเนี้ยก็ก็ต้องเจอกับวิกฤตความความเชื่อมั่นใช่
สู้ๆ ไปนิดหนึ่ง ค่ะ
ใช่ครับ
อืม ก็นี่น่าจะเป็นสรุปภาพรวมทั้งหมดของวิกฤตลาวเนอะที่เรามาคุยกันวันนี้ก็คือหลักๆก็คือว่าลาวเนี่ยมีปัญหาของเรื่องการกู้ยืมที่มากเกินตัว อาจจะไม่เชิงมากเกินตัวแต่ว่าอาจจะมาในจังหวะที่ไม่ดีด้วยเพราะว่าเจอกับช่วงที่เฟดก็ขึ้นดอกเบี้ยด้วย
ใช่
นี่มันก็เลยยิ่งพอกพูนขึ้นเมื่อ
แล้วเจอวิกฤตโควิดด้วย
ใช่เจอวิกฤตโควิดด้วยใช่นี่ก็เลยยิ่งพอกพูนบวกกับตัวสถานะทางด้านต่างประเทศของเขาเนี่ยตัวเงินตราสำรองเขาก็ไม่ได้มีเยอะมากเนอะมันก็เลยทำให้นักลงทุนเริ่มขาดความเชื่อมั่นก็สะท้อนมาที่ตัวค่าเงินของสกุลกีบเองที่ก็อ่อนค่าลงค่อนข้างแรงใช่ไหมคะวันนี้
ครับ ครับ
ค่ะก็นี่น่าจะเป็นภาพรวมของวิกฤตลาวที่เราพูดได้พูดคุยกันในวันนี้ก็ถ้าใครมีคำถามหรือมีคอมเมนต์อะไรก็สามารถส่งส่งมาถามหรือส่งมาคอมเมนต์เพิ่มเติมได้นะคะก็สำหรับวันนี้ก็คิดว่าน่าจะมีประมาณนี้เนอะ
ครับ
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าเรามาพบกันใหม่กับ topic ใหม่ๆที่น่าสนใจถ้าใครอยากฟังเรื่องไหนก็อาจจะทิ้ง คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ
ครับ
วันนี้ก็นิ้งกับพี่นาก็ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป เค เค พี Mobile